ยังเคยคุยกับเพปเปอร์อยู่เลยว่าแบบปีนี้ ปีที่แล้วอะทั้งปีเนี้ยจะถึง ห้าสิบเค หรือเปล่า แล้วแบบเกินอะดีมากขอบคุณนะคะทุกคน
เกินคาด สาลี่ ได้ชื่อใหม่แล้วนะ จะชื่อสาลี่แล้วนะ
เสือหมดยัง
เสื้อปะ
เสื้อของพี่นิกกี้น่าจะ pre-order นะคะ ได้เจ็ดวันอะหนูไม่รู้ว่าถึงวันไหนสิบสองหรือเปล่า อีกสองวันทุกคนรีบ รีบนะคะ บ้านเขียว at happy happy boy นะคะ หรือเปล่า at happy boy shop นะคะหกร้อยเก้าสิบเท่านั้น ถึงสิบสองวันที่สิบสองอีกสองวันค่ะทุกคน มีคอลเลคชันใหม่เป็นคอลเลคชันที่เรียกว่าพี่ตูน สีขาว ใช่หรือเปล่า
เมื่อปีที่แล้วเฉลยได้ยัง
ยังยัง
การละครต่อ โอเค
กำลังเป็นเพื่อนพี่เปียโน
พรีเซนเตอร์ผมเลยนะคะ เราจะไปกด
อ๋อ จริงเหรอ เขียนจริงเหรอ ขอไปดู
ใช่
อ๋อ ขอบคุณนะคะ ชื่อว่า Selvinova ค่ะ ทุกคนเขียนให้หน่อยได้ไหม Selvinova เดี๋ยวหนูเพียนค่ะ เขียนไม่ได้ตอนนี้อะแต่ว่าแต่ว่าจะใช้เป็น Sculpt Scrub นะคะ แล้วก็ Treatment ดีมาก หนูก็ใช้มา เขียนมา เอ้ยใช้มา
อันนี้คือเขาหาไอจีเจอ
Selvinova อันนี้เลย Pin comment คนเขียนว่า พี่เปียโนเหมือนฮันโซโอ้อันนั้นคือความฝันเลยค่ะ ความฝัน
ใช้แล้วหอมมาก เย้
เขามาถึงน้ำอ๋อ ใช่แล้วเหรอทุกคน น่ารักมากเลยหนูเพิ่งรู้ว่าพี่เขาถาม
ใช้แล้วหอมจริง
พี่เขาถามรูปขอบคุณค่ะ
เก่งมาก ซื้ออีก
ซื้ออีกเลย
ซื้ออีกซื้ออีก
คนพูดไม่ซื้อ คนซื้อไม่พูด แต่ว่าพี่เขาให้หนูมาเป็นลังเลยค่ะ มีในทิก มีใน TikTok หรือส้ม TikTok ค่ะทุกคนกดเลย search เลยนะคะ กดตรงตะกร้า อยากให้ทำคลิปสอนแต่งหนูก็อยากทำค่ะ แต่ว่า เอ่อ ตอนที่มี feel อะอ่านไม่ทันอะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Has your TikTok ever seen
Has your sister ever seen TikTok Universe อันนี้ไม่รู้ด้วยซ้ำว่า
คืออะไร
TikTok Universe คืออะไร ที่ทุกคนจะเรียกว่า uni uni อะแบบ universe
ไม่รู้จักอะ
แบบเป็นแบบ gift เหมือน gift ที่เขาส่งให้แต่เป็นอันที่ใหญ่ที่สุดแพงที่สุด
Oh, I've never seen that before. Please send it. Thank you.
<laughs> รู้ไหมเท่าไหร่
เท่าไหร่
ให้เรา
หมื่นเหรอ
ให้เรา
สองหมื่น
หมื่นแปดต่อลูกอ่ะ
I would like to see it very much thank you.
<laughs> Gold digger มาก ไม่เป็นไรค่ะพี่โพชหนูพี่พี่เบียร์เพิ่งส่งให้ล่าสุดตอนที่หนูไลฟ์
อ๋อ เขาเป็นเพื่อนกันเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนนะ
อ๋อเหรอ
ไม่น่าใช่ละอืมแต่ว่าเพิ่งได้ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะ โอ้ยพี่นิกกี้อยากได้ยูนี้ เพื่อนไม่เคยเห็นยูนี้เลย มีคนกำลังจะให้ยูนี้ด้วย ให้หน่อย ส่งให้หน่อยสิ เป็นเบอร์สามมาก
ใช่เหรอ
โอ้ bro บอกกับฟ้าขอเธอคิดต่อได้ไหม ที่เธอให้ตั้งสองดอก
อืม
เยอะมาก
อันโปะแล้วเพื่อนไม่ใช่น้อง
อ๋อ เออว่ะ
Sorry ไม่ continue เลย
เอ้ยขอบคุณครับทางนี้ครับครับ เออ ก็เป็นน้องที่แบบเป็นเหมือนเพื่อนสนิทอะค่ะ อยู่อังกฤษก็
อืม
study ด้วยกัน live ด้วยกัน
ใช่ว้ายมานี่
นี่ดูนะทุกคนหมา อุ้มได้ปะขออุ้มได้ปะ
อุ้มทั้งต้องอุ้มทั้งตัวนะเดี๋ยวเจ็บขา
เหม็นมาก
จริงเหม็นจริงๆอย่าบูลลี่อย่าบูลลี่น้องอุ้ยเขาให้หมวก
อาบน้ำบ้างหรือเปล่า อืมขอบคุณค่ะพี่นิกกี้
ลูก้าอยู่ไหนครับ
อยู่บ้าน
ทุกคนมันน่ารักมากเลยอะลูก้าอยากได้อะ
นิ่งๆเชียว พี่นิกกี้อีกตัว
มันแบบ อ๋อไม่ไม่ไม่ต้องค่ะ <laughs> ไม่เป็นไร
<laughs>
แต่ว่ามันแบบมันนิ่งมากเลยอะ
นิ่งมาก จริงๆเปเปอร์มีหมาตัวใหม่ตัวเล็กๆนะคะ แต่ว่าอยู่โรงเรียน
ส่งไปเข้าโรงเรียนอะ
พี่ฮาเฟสขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ
อู้อู้อู้อะไรอะอ๋ออันนี้โอเค
ผู้เวนเนาะโอ้บิลเกนชอบพี่บิลเกนมาก ไม่รู้ทำไมตอนที่เขาสัมภาษณ์อะไม่ได้ตอบว่าบิลเกนอะไม่รู้ทำไม
เขาเขาให้เลือกเลยเหรอ
อ๋อกับบิลเกนกับเจมีไนน์มั้ง
อ๋อบิลกินซี
ลืมเลยอะชอบมากเลยแล้วตอนนั้นก็เมาแล้วก็แบบ อ๋อพี่บิลเกนเขามีคู่จิ้นแล้วค่ะ
อืมเขาบอกเมา
เออแต่แต่ว่าเอาพี่มิวตอนนั้นเลิกกับพี่มิวเขาบอกพี่มิวไม่มีคู่จิ้นแต่มีแฟนแล้วเลือกพี่มิวเหมือนกันอะน่าเกลียดมากน่าเกลียดมากเลยอะ
อ๋อ สติไม่ครบร้อย
เออ
เป็นคนบอกเมา
โอ้ย
เมาจริงๆไม่แตกเลยอะไม่เขาแตกเลยอะ
รู้สึกผิด ทุกคนแบบวิวแบบหกแสนอะ ใช่ไหม
อย่าไปอย่าจับหูมันนะมันเหม็น
ชื่อว่ามาลิ อ๋อ
หูเหม็นกว่าอะไรทั้งสิ้น
ชื่อมาลิ
เมา
ใช่ แล้วก็มีคนเขียนว่าอ๋อก็ก็ยังจะไปถ่ายตอนเมา ก็มีคนเขียนว่า เอาก็เขาไปผับไม่ได้ไปวัด <laughs> แบบนั้นเลย
เพื่อนหน้าเด็กมากเป็นน้องค่ะ
เป็นน้องค่ะสิบหกเองค่ะ
สิบห้าแล้วเมื่อกี้เลยสิบห้าละ สิบห้า
<laughs> ห่างกันเจ็ดปีค่ะ
อ่านทุกเม้นแน่ๆจริง
โอ้นั่งอ่านทุกวันเลยว่ามีเมนไหนไหม พี่ทาชาขอบคุณค่ะ
สิบหกสองรอบแก่ไป
ที่เรามีกัน
สร้างสตอรี่จนงง <laughs> ชมหรือเปล่า
เด็กเลี้ยงแกะไง ขน เป็นที่ยังดูอยู่เลยเมื่อไหร่จะกลับล่ะ
ดูยังไงว่าเขาดู
นี่ขึ้นมาตรงนี้เลย
เออ
พอเขาส่งเก็บไฟอะ เอาใช่ใช่หรือว่ากรีดอ้านิกกี้ณฉันมาน่ะ เมา
วันนี้ทำอะไรเหรอครับ ช่วยเปียโนทำงานค่ะวันนี้
แต่ยังไม่ได้ทำ
อยู่ด้วยกันแล้วไม่ค่อย
ไม่งานไม่ค่อยเดิน
<laughs> ไม่ค่อยเดิน
ฉันชอบเธอ
เมื่อกี้เขาบอกอะไรนะ อายุเท่าพี่เลยเมื่อสิบหกปีที่แล้วน้องเปเปอร์
อุ้ยมุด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  ไปแล้ว ผิวไม่ได้ดูแลเลยนะคะ ผิวแทบไม่ได้ทาเลยเลย ไม่ทาเลย
เราก็จะนั่งอยู่
เหม็นไหมเนี่ย อืม